คนถามว่าน้ำหนึ่งจะบวชตอนไหนคะ
บ้าบอ
อะไรอ่ะ บวชอะไรคุณพี่ มันนะขอสปอตไลท์ลง
ฮะ
ฉันว่ามันสปอตไลท์
ยังไง ยังไงโอ้โห
ไปประจำ สปอตไลท์ใช้แจกมาที่เราอ่ะ สว่างอีกอันนึงสว่างอีกอันนึง
เฮ้ยยังไงวะมันเปิดไงอะเธอ
เล่นเพิ่ม มันเปิดตัวนี้ตรงนี้ ฉันเปิดสปอตไลท์
อ๋อตรงนี้เหรอ
เออใช่ใช่
ไม่ได้เธอไม่ต
อ้าวิพัง
ด
เอาละ
สปอตไลท์ไม่ลงอ่ะพี่
อ๋อรู้แล้วงั้นถอยไป
เออถอย
อ่ะ
โอ้โห
ฉันว่ามันเหมือนหมออะเหมือนหมอฟันอะ
ไม่ได้อะเธอ
เพื่ออะไรอะ
เพื่ออะไร
เอ็น
เพื่ออะไรก่อนเขาบอกเพื่อนบอยเริ่มแล้วนะ เพื่อนบอยเริ่มแล้ว ส่งใบสมัครกันนะทุกคนเดี๋ยวคุณสองคนนะคนข้างหลังนะเพื่อนบอย
ว้ายแต่
เฮ้ยคุณเอ้
เราไอ้นี่แล้ว
ย
ไงอะ
Wherever you are
ใช่แล้ว
เอาหน่าเดี๋ยวสึนามิก็มา
อะไร
เราไงสึนามิ